สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับมะนาวเหมือนเดิมคุณแม่ขาตายังมองไม่ค่อยเห็นเลย เพราะฉะนั้นแล้วเสื้อไม่มีตัวใหม่มาให้ชมนะคะ เป็นเสื้อเก่าๆ เป็นเสื้อตัวเก่าที่ขายแล้วยังไม่มีเจ้าของขายแล้วยังไม่ออกนะคะ ขอโทษที่ทำให้คุณแม่คิดถึงนะ วันนี้ก็จะมาลงคลิปเสื้อให้ดูทั้งหมดนะคะ10 ตัวนะคุณแม่นะ ท่านใดชอบก็พิมพ์มาเลยรายการที่ 1 ถึงรายการที่ 10 นะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็วันพรุ่งนี้ก็จะพยายามมาถ่ายคลิปให้คุณแม่ได้ดูอีกเนาะเดี๋ยววันนี้นะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะคุณแม่นะ จะมีตัวเล็กบางตัวนะคะ วันนี้ขออนุญาตปล่อยน้องรายการละ 50-60 บาทก็ว่ากันไปนะแม่นะ มันเป็นตัวเดิมที่ยังไม่ออกอะนะเนาะอ่ะตัวแรกเริ่มที่ตัวเล็กก่อนแล้วกันนะคะ รายการที่ 1 นะตัวนี้อก 42 44 ค่ะ ความยาว 28 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ แขนเขาเป็นยางยืดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามองไม่ค่อยชัดกระดุมด้านหน้านะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย อกแค่ 44 เท่านั้นไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ L ค่ะ คุณลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 1 ค่ะ 60 บาท รายการที่ 1 60 บาทนะคะ ตัวด้านหลังนี้รู้สึกจะมีเจ้าของแล้วเดี๋ยวขออนุญาตซ่อนไว้ก่อนคุณแม่จะเห็นอ่ะต่อไปเป็นรายการที่ 2 รายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2เอาเริ่มตัวใหญ่แล้วนะเนี่ยประมาณไซส์ 3XL ขึ้นไปเลยเนาะตัวนี้นะคะ รายการที่ 2 รอบอกอยู่ที่586 58 นะคุณแม่นะ อก 58 ความยาว 32 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ อารมณ์แบบว่าเป็นผ้าชีฟองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะบางนิดนึง อาจจะต้องใส่ซับในนะคะ แล้วก็มีผูกเชือกตรงคอตัวนี้สวยนะคะ สวยเลย รายการที่ 2 ค่ะ อกอยู่ที่ 58 ความยาว 32 ผ้าโพลี ถ้าชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 2 ค่ะ 60 บาทนะ รายการที่ 2 60 บาท ต่อไปนะคะ คุณแม่ขาเป็นรายการที่ 3 รายการที่ 3 ตัวนี้เป็นผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดตัวใหญ่ สีเขียวน้ำตาลนะคะ อกอยู่ที่ 60 บวกอ่ะคุณแม่ ตัวนี้อก 60 บวกนะคะ ความยาวอยู่ที่ 30 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ เป็นผ้ายืดนะคะ เราขอดูนิดนึง ไซส์ในเสื้อเขาตัดออก เพราะนั้นเราไม่ทราบว่าเขาเป็นไซส์อะไรนะคะ ในนี้ก็ไม่ได้บอกอ่ะคุณแม่ อก 60 บวกนะคะ ลูกค้า แต่ว่ามันเป็นทรงแบบ ทรงใหญ่ๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลองใส่ดูสิ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ก็พิมพ์รายการที่ 3 นะคะ ยาว 30 เป็นโพลีเอสเตอร์ เผื่อแบบ เราคิดว่าอกประมาณ 50 กว่าก็น่าจะใส่ได้แล้วนะแม่นะ มันก็ไม่ได้โป๊มากนะ แขนเขาเป็นทรงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนนะเขาจะเป็นทรงปล่อยๆประมาณนี้ค่ะลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่ 3 นะคุณแม่ คอกว้างนิดนึงอะแต่มันสวยนะ รายการที่ 3 ค่ะ เอาไป 60 บาทพอคุณแม่ล็อตนี้ 60 บาทหมดเลยนะ รายการที่ 3 60 บาท แป๊บนึงแม่ค้าอยากช้านิดนึง นะ มองไม่ค่อยเห็นคุณแม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากไลฟ์นะ อยากไลฟ์อยากขายของทุกวันเลย แต่ว่าตอนนี้สายตายังไม่ดีเลยค่ะ ไม่ดีขึ้นเลย นะ ต่อไปรายการที่4นะคะ รายการที่4ค่ะ ตัวนี้อกอยู่ที่ 4244 คุณลูกค้าอก 44 ความยาว 30 เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ ด้านข้างแหวกแบบนี้นะคะ เป็นผ้ายืดเอาไว้ใส่เล่นเนาะลูกค้า ท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่4นะ รายการที่4ตัวนี้เอาไป 50 บาท รายการที่4 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5 อกอยู่ที่ 58 60 ค่ะ สีเขาออกเป็นสีครีมครีมนะคะ ความยาวอยู่ที่ 30 ค่ะ เนื้อผ้าไม่ได้บอกนะ ตัวนี้เนื้อผ้าคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะเป็นโพลีเอสเตอร์แหละนะ แต่ว่าตรงป้ายมันจางไปแล้วค่ะ เรามองไม่เห็นนะคะ แล้วก็กระดุมเป็นผ่าหน้าแบบนี้นะคะ อันนี้คือสวยดีเลย อก 60 ใส่ได้ความยาว 30 ค่ะ ยี่ห้อ Impression ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ค่ะ พิมพ์รายการที่5นะ รายการที่5ตัวนี้ขออนุญาตปล่อยน้อง 80 บาท รายการที่5 80 บาท ต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะ ตัวนี้นะคะ อก 48 ความยาวอยู่ที่ 35 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ลูกค้าเป็นเสื้อคลุมนะคะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่6เด้อ รายการที่6เอาไป 60 บาท รายการที่6 60 บาท จริงๆหุ่นเท่านาวใส่ได้คุณแม่ ด้วยความที่เขาไม่ต้องติดอย่างนี้เนาะ เนี่ยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ ไปใส่คลุมนะ แขนประมาณกี่ส่วนเนี่ย 3 ส่วนนะ ก็ไม่ได้บางนะ ผ้าไม่ได้บางนะคะ ใส่กันแดดได้ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้ค่ะ พิมพ์รายการที่6นะ 60 บาท รายการที่6 60 ต่อไปเป็นรายการที่7 รายการที่7ลายเสือตัวนี้นะคะ รอบอกอยู่ที่54 ความยาว 32 เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ นี่คือด้านหน้าด้านหลัง ก็มีเสื้อซับในให้ ตรงนี้จะเป็นลูกปัดนะ ลูกปัดตรงนี้ก็ไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ โดยรวมก็มีเสน่ห์อยู่นะคะ ขอคนที่รับได้เนาะ ตัวนี้เป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7เอาไป60 บาท รายการที่7 60 บาท อก54นะทุกคน ต่อไป รายการที่8 รายการที่8 อกอยู่ที่54 ความยาว31 เป็นโพลีเอสเตอร์ค่ะนะลูกค้ามีเชือกผูกเอวให้ด้วยนะ สวยนะ ตัวนี้ก็สวย ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ค่ะ พิมพ์รายการที่ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวนะนับก่อน 1 2 3 4 5 6 รายการที่7ตัวนี้เอาไป60 บาทนะ รายการที่7 60 บาท ต่อไปรายการที่8โอ้โหสวยเหมือนกัน ตัวนี้ก็ยังไม่ออกอ่ะ สวยกริบเลยแขน3ส่วนนะคอถ่วง รายการที่8อก54 56ใส่ได้ ความยาว30เป็นโพลีเอสเตอร์ค่ะ ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้นะลายเบลยันนะคะ เขาไม่ได้มีตำหนิเด้อจะบอกให้ตัวนี้สวยด้วยนะคะ ลูกค้าพิมพ์รายการที่8รายการที่8ก็เอาไป60 บาท เอาว่าเป็น10โตหรอบ่เดี๋ยวหนูนับไปว่าหนูหลงหรือเปล่า ตัวนี้รายการที่1ลูกค้ารายการที่1รายการที่2รายการที่3 4 5 6ตัวนี้6 7ตัวนี้8นั่นเห็นบอลงเองเห็นบอ ตัวนี้รายการที่9ลูกค้ารายการที่9และตัวสุดท้ายรายการที่10รายการที่10ตัวนี้ผูกโบข้างหนึ่งนะคะคุณแม่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันปล่อยออกแล้วก็ผูกโบได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ เป็นของยี่ห้อ Fashion Hug Fashion Bug นะคะ Fashion Bug อกอยู่ที่60 62นะความยาวอยู่ที่32เป็นโพลีเอสเตอร์ลูกค้าท่านใดชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่10นะเป็นผ้ายืดนะรายการที่10เอาไป60บาทค่ะรายการที่10 60บาทนะลูกค้าทวนดีๆนะนาวดูแล้วเมื่อกี้นะ1ถึง10นะคุณแม่1ถึง10นะเมื่อกี้นาวมีแอบงงนิดนึงคุณแม่ดูดีๆแล้วก็แจ้งรหัสสินค้ามาแล้วเดี๋ยวนาวส่งรูปไป confirm นะคะเนาะลูกค้าค่าส่งกรณีโอนเงิน40บาทเก็บปลายทางค่าส่ง50บาทพื้นที่พิเศษพื้นที่ห่างไกลคิดยอดตามจริงนะคะยังไงท่านใดที่เป็นลูกค้าใหม่ยังไม่เคยกดไลค์กดติดตามร้านมะนาวนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงนะจะพยายามลงคลิปให้ดูแต่ตอนนี้นะยังต้องใส่แว่นอย่างนี้อยู่นะคุณแม่นะมันอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ